สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ถ้าเรามาดูนะครับว่าการค้าขายบนอินเทอร์เน็ตกำลังขยายตัวอย่างมากมาย เรามาพูดกันถึงปัจจัยที่ทำให้การค้าขายในอินเทอร์เน็ตหรืออีคอมเมิร์ซสำเร็จนั้นก็คือระบบระเบียบ ถ้าเกิดไม่มีระเบียบในการควบคุมการค้าขายแล้วก็ มันก็คงจะมีปัญหาเรื่องคุณภาพ เรื่องการส่งของ ฉะนั้นจะต้องมีระบบการดูแลการซื้อขายที่สมบูรณ์ครับ อันนั้นถือว่าเป็นเงื่อนไขแรกที่จะทำให้เกิดการค้าขาย อันที่สองเป็นระบบการชำระเงิน การชำระเงินนั้นก็จะต้องทำให้ผู้ขายนั้นได้รับเงิน จากผู้ซื้อ หรือผู้ซื้อนั้น ได้รับสินค้าจ่ายเงินไปแล้ว สินค้าที่ได้รับมานั้นคุณภาพไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ ในขณะเดียวกันนั้นก็ต้องมีระบบการส่งสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะสินค้าบางอย่างนั้นอาจจะ แตกหักเสียหายหรือเน่า หรือหมดอายุ ถ้าเกิดไม่มีระบบการขนส่งที่ถูกต้องแล้วก็ สินค้าอาจจะมีปัญหา ในเรื่องของความเสียหาย ถ้าเกิด3อย่างอันนี้ครบวงจร การที่จะซื้อขายกันในออนไลน์ก็ถือว่าไม่ยากครับ วันนี้ประเทศจีนนั้นมีอาลีบาบา ซึ่งได้สร้างระบบเครือข่าย ที่สมบูรณ์มาก โดยที่ไปเอาพันธมิตร ไม่ว่าจะเป็นพวกบริษัทขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร อาลีบาบาสามารถที่จะทำให้เกิดความสมบูรณ์ได้ในเรื่องของการควบคุมและบริหารงาน อันนั้นถือว่าเป็นเงื่อนไขและเป็นปัจจัย ของความสำเร็จของอาลีบาบาในแง่ของอีคอมเมิร์ซนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนในโลกนี้สามารถที่จะซื้อสินค้าใดๆ ของทั้งโลกนี้ได้ ไม่ว่าตัวเองจะอยู่ที่ไหน และทุกครั้งที่สินค้า จะเข้ามานั้นก็สามารถที่จะได้สินค้า ที่มีคุณภาพดี ผมก็เชื่อว่า โอกาสที่คนนั้นจะหันมา ซื้อขายสินค้าออนไลน์นั้นจะต้องขยายตัวอย่างมากมาย วันนี้ประเทศไทยของเรานั้น เรามีสินค้ามากมายเยอะแยะนะครับ แต่วันนี้จะทำสินค้าไทยนั้นให้ขายไปทั่วโลกได้ยังไง โดยที่คนไทยไม่ต้องเดินทางเช่นในอดีต ระบบตรงนี้แหละครับ จะทำให้ผู้คนสามารถซื้อขายกันได้ทั่วโลก ตรงนี้แหละครับเป็นโจทย์ที่จะต้องมาพัฒนาสินค้าไทยหรือระบบการค้าขายอีคอมเมิร์ซในประเทศไทยไปสู่ทั่วโลกได้โดยอาศัยบริษัทที่เขาทำกันอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นของอเมริกาหรือของจีนมาพัฒนาธุรกิจของเราครับ เราคงต้องไปคุยกันต่อในเกี่ยวกับเรื่องอีคอมเมิร์ซในคราวหน้าแล้วล่ะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการของเราสวัสดีครับ